อ่ะเรื่องเล่าชาวสวนปาล์มสักคลิปนะครับ คือวันนี้ตัดหญ้านะครับ แล้วก็นึกอะไรขึ้นได้นะครับ ว่าจริงๆแล้วปาล์มเนี่ยครับเขาเป็นพืชที่ต้องการความชื้นตลอดทั้งปีนะเพื่อนๆ ทั้งปีเลยนะ มันไม่เหมือนผลไม้นะครับ ผลไม้มันต้องการแห้งอยู่ช่วงหนึ่งเพื่อออกดอกนะครับ แต่ปาล์มเนี่ยเป็นพืชที่ต้องการ ความชื้นทั้งปีนะครับ เพื่อดูดซึมอาหารตลอดทั้งปี จะได้ทลายตลอดทั้งปี หรือว่าขาดคอสั้นลง นะครับ คราวนี้การตัดหญ้าเนี่ยนะครับจะทำให้ความชื้นมันลดลงนะเพื่อนๆ ถ้าเราตัดถึงผิวดินเลยเนี่ยความชื้นมันจะลดลง เมื่อความชื้นในดินลดนะครับ พืชก็ดูดซึมธาตุอาหารไม่ได้นะครับ อันนี้คือข้อเสียของการตัดหญ้าข้อหนึ่งเลยนะ เพราะฉะนั้นเวลาตัดหญ้าในสวนปาล์มนะผมผมไม่แนะนำให้ตัดถึงดินนะครับ ให้ตัดให้สูง สูงพอมิดรองเท้าบูทนะครับ หรือว่าให้เราทำงานได้ได้สะดวกแค่ก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดให้มันเรียบดิน นะครับ ให้มัน ให้มันสูงสักสิบเซนนะครับสิบห้าเซนอะไรแบบนี้นะครับ ก็ได้แล้วเราก็เราก็ทำงานสะดวกแล้ว นะครับ การตัดหญ้าเนี่ยจริงๆมันก็ตัดเพื่อการทำงานที่สะดวกนะ ส่วนเรื่องของการใส่ปุ๋ยเนี่ยจริงๆแล้วเวลาเราใส่ปุ๋ยเนี่ยเราจะใส่ตรงกลางของทางใบนะ ผมอ่ะจะใส่ตรงกลางตรงกลางของทางใบนะครับ แล้วก็ค่อนออกมาข้างนอกนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วพอมันร่มเนี่ยหญ้าก็ไม่ได้ว่ารกนะครับ การที่ว่าจะแย่งกินปุ๋ยก็ไม่เท่าไหร่หรอกเอาจริงๆนะครับ ในในทรงพุ่มมันนะ นะเพราะฉะนั้นข้อคิดของการตัดหญ้าคือ ตัดเพื่อ ให้เราทำงานสะดวก นะครับ ไม่ควรตัดถึงดิน เพื่อรักษาความชื้นให้มากที่สุดให้ได้นะครับเพื่อนๆ แล้วเขาจะได้กินอาหารตลอดทั้งปีนะ อ่ะลองดูครับ